สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมนะครับอ่าเป็นเทรลเลอร์เข็นรถไถหรือเข็นอุปกรณ์การเกษตร เข็นรถไถเข็นรถเกี่ยวที่เป็นขนาด ที่ทางร้าน KS แทรกเตอร์ มีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัว เป็นดุม รถยนต์ก็จะมีให้เลือกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นดุมรถหกล้อก็มีนะครับ เราสามารถเลือกตามไซส์ขนาดรถของเราได้นะครับ ไม่ว่า เราจะใช้ขนาด สามสี่ ตัน ห้า ตันนะครับ เราสามารถสั่ง ทำได้นะครับ ถ้าไม่มีของ ก็ตอนนี้ก็จะมีที่เห็นอยู่ของตอนนี้ก็จะมีตัวขนาด สอง เมตรนะครับ สอง เมตร แล้วก็ กว้าง สอง เมตรนะครับ ยาว สี่ เมตร ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ ก็มีตัวสุดท้ายนู่นนะครับ จะเป็น สอง เมตร ยี่สิบสำหรับขึ้นรถไถใหญ่ขนาด สี่ห้า ตันขึ้นไปนะครับ ขึ้นได้ จะเป็นดุมหกล้อ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเรื่อยๆครับ คานจะเป็นคานหน้าสี่ทั้งหมดนะครับผม แข็งแรงนะครับ สามารถขึ้น ตั้งแต่รถเล็กถึงพวก อ่าตัวห้าสิบหกสิบได้อยู่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็นรถใหญ่ต้องเป็นขนาดสองเมตรยี่สิบอยู่ด้านโน้นครับ นี่ก็คือเป็นของผมเองก็คือเราสามารถสั่งให้ทางร้าน เค แทรกเตอร์ สั่งทำขึ้นมาได้นะครับ เราก็คุยกับทางร้านว่าตกลงกันราคาไหนไว้นะครับ โอเค ก็นี่ครับ เป็นคานหน้าสี่ทั้งหมด เราก็จะเป็นล้อรถยนต์สี่ล้อเป็นคานคานคานคู่นะครับ เหล็กก็กดแค่ตรงนี้ น้ำหนักก็จะไม่เยอะนะครับ ถ้าทำแบบนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้ครับ ตัวที่ผมดูไว้จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวสองเมตรยี่สิบนะครับ เป็นเป็นดุมหกล้อ ตัวนี้จะมาตรฐานขึ้นพวก รถไถใหญ่ได้นะครับรับน้ำหนักได้ถึงห้าถึงหกตันนะครับ ตัวนี้ก็กว้างสองเมตรยี่สิบ ยาวห้าเมตรเต็มนะครับ นี่ตัวนี้มาตรฐานจะมีคานหน้าสี่ทั้งหมดสี่คานนะครับด้านล่างเป็นคานหน้าสี่เหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้าน เค แทรกเตอร์ บุรีรัมย์หนองกี่ สวัสดีครับ